ประเด็นต่อไป Smart Living การดำรงชีวิตอัจฉริยะ Smart Community นะครับ ชุมชนอัจฉริยะ ขอเรียนเชิญนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพลแจ้งอักษรนะครับ นะครับ เรียนเชิญเลยครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์สุรศักดิ์ครับครับอย่างที่ section ที่หนึ่งได้กล่าวไปนะครับว่า Internet of Things นะครับเข้ามามีอิทธิพลนะครับกับชีวิตของเราได้มากนะครับบางท่านนะครับอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับกับเทคโนโลยีเกือบเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแม้กระทั่งกับตอนนอนเนาะอย่างที่อาจารย์โบได้ถามเมื่อกี้นะครับว่า ในในอุปกรณ์ในตัวเรานะครับบางทีทุกท่านก็จะมีสมาร์ทโฟนสมาร์ทวอชนะครับ smart television ทีวีนะครับนั้นทุกๆอย่างครับความเป็นอินเทอร์เน็ตความเป็นเทคโนโลยีครับจะทำให้ชีวิตของเรามีความ smart อัจฉริยะเพิ่มมากขึ้นครับผมวันนี้นะครับหน่วยที่เล็กที่สุดของเราคือการใช้ชีวิตครับ Internet of Things นะครับเข้ามามีอิทธิพลแล้วก็มามีส่วนร่วมในการดำเนินชีวิตทำให้ชีวิตของเรานะครับมีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นสังเกตง่ายๆครับคุณครูอย่างเช่นปัจจุบันนี้เรากำลังหิวอยู่นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปตลาดหรือไปซูเปอร์มาร์เก็ตไหนเลยนะครับเราสามารถใช้แอปพลิเคชันนะครับในการกดนะครับเข้าไปสั่งอาหารและอาหารมาถึงบ้านเราได้ทันทีอันนี้คือความสะดวกสบายนะครับความทำ มันเป็นมันเหมือนถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีก่อนทุกวันนี้เหมือนเป็นโลกในอนาคตที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับและผมมั่นใจครับว่าอีก สามสิบสี่สิบ ปีข้างหน้าต้องมีอะไรอัจฉริยะที่เพิ่มขึ้นมากว่าเดิมแน่นอนครับ ในส่วนที่หนึ่งนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตก็คือการที่เราใช้ชีวิตในความเป็นอยู่ที่มีเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้อง มีอินเทอร์เน็ตมาเกี่ยวข้องนะครับ มันจะทำให้ชีวิตของเรานะครับมีการดำรงชีวิตอยู่อัจฉริยะครับหรือว่าเรียกว่า Smart Living ครับผม ในส่วนของ Smart Living นะครับมันก็คือสิ่งที่อำนวยความสะดวกครับให้คนในสังคมให้เราเรานะครับใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยนะครับในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของ อาชญากรรมต่างๆนะครับความเป็น Smart Living นะครับจะพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครับให้ทุกคนสามารถ control อุปกรณ์ต่างๆได้นะครับภายเพียงแค่ปลายนิ้วครับผมสิ่งที่เราคุ้นเคยกันมากที่สุดครับคุณครูก็คือในเรื่องของการใช้ Smart Home นะครับ Smart Home ปัจจุบันนี้นะครับค่อนข้างจะ เข้ามามีอิทธิพลหรือว่ามีส่วนร่วมกับการใช้ชีวิตของเราค่อนข้างจะมากครับเช่นการใช้สมาร์ทโฟนนะครับการใช้สมาร์ททีวีสมาร์ททีวีนะครับหรือว่าการใช้ smart door นะครับปัจจุบันนี้เห็นว่าบางทีบางบ้านที่ปลูกใหม่ๆนะครับอาจจะใช้การสแกนใบหน้าในการเข้าบ้านการกดรหัสในการเข้าบ้านนะครับหรือแม้กระทั่งการการใช้ Smart Voice นะครับในการสั่งต่างๆเช่น turn on the light เปิดไฟให้หน่อยนะครับเหล่านี้ครับล้วนแต่เป็นอัจฉริยะที่เกิดขึ้นจากอินเทอร์เน็ตแทบทั้งสิ้นครับคุณครูครับ อ่านะครับเขาบอกว่า Smart Living System นะครับมันจะประกอบด้วยส่วนสำคัญสำคัญอยู่ สี่ ส่วนครับ อันก็หนึ่งอันที่ หนึ่ง ก็คือ Home Automatic Device ครับ เราต้องมีอุปกรณ์เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ อันที่ สอง ครับต้องมีในเรื่องของ Smart Connectivity ครับในเรื่องของการติดต่อนะครับ เราจะติดต่อสื่อสารกับอุปกรณ์ต่างๆ ในบ้านเราอะไรบ้างนะครับ และมีแอปพลิเคชันครับผม ส่วนสุดท้ายทั้งหมดทั้ง สาม ส่วนนี้ครับ จะเป็น System ของ Smart Living นะครับที่เราเกิดขึ้น นั้น สามสี่ ส่วนนี้ครับ ทั้งอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับ เครือข่ายการติดต่อนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันทั้ง สาม ส่วนนี้ครับ จะรวมเป็นองค์ประกอบของระบบ Smart Home นะครับผม ถ้าเราพูดถึงนะครับ Smart Living นะครับ เราจะมีองค์ประกอบทั้งสิ้นที่สำคัญสำคัญอยู่ประมาณ สี่ องค์ประกอบนะครับ อันที่ หนึ่งครับที่มันใกล้ตัวเราที่สุดเลยคือเรื่องของ Smart Health นะครับ เป็นแบบบันทึกนะครับ หรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการบันทึกสุขภาพ เช่นบันทึกการรับประทานอาหารนะครับ บันทึกการเดินออกกำลังกายนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ Smart Care ครับ เป็นระบบติดตามหรือว่าแจ้งเตือนครับ กิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในบ้านนะครับ หรือว่าภายในเอาบุคคลที่เราเอาตัว Smart Health ไปติดตั้งนะครับ อันที่ สาม เป็น Smart Sensor ครับ Smart Sensor เนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจจับครับหรือว่าควบคุมนะครับอุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้าน หรือว่าตรวจจับพฤติกรรมที่อาจจะผิดเพี้ยนแปลกไป เช่น เรื่องก่อนอยู่อย่างเช่นอาจารย์โบพูดไปเมื่อกี้ครับว่าบางทีเราเดินเดินอยู่ปุ๊บเราหกล้ม Smart Sensor ตัวนี้ก็จับครับว่าเกิดการหกล้มบริเวณในบ้านยังไงก็ตาม ประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็น Smart Smart Sensor นะครับ ทั้ง สาม ส่วนนี้ครับ ทั้ง Smart Health นะครับ Smart Care Smart Sensor ทั้งหมดจะรวมกันเป็น Smart Home ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลภายในบ้านนั่นเองครับ ครับผมในส่วนของ Smart ผมจะพูดถึงในเรื่องของ Smart Health นะครับคร่าวๆอีกสักอย่างนึงคือ Smart Health ครับมันเป็นอุปกรณ์นะครับที่อำนวยความสะดวกเรื่องของการติดตามนะครับ สุขภาพของเราเอง เช่นเรื่องการรับประทานอาหารนะครับ การเดินออกกำลังกายว่าเดินไปกี่แคลแล้วนะครับ หรือว่าการวัดระดับน้ำตาลในเลือดเป็นต้นนะครับ นี่คือในเรื่องของการใช้ Smart Watch นะครับ ในเรื่องของการติดตาม ข้อมูลทางสุขภาพของเรานะครับ อีกส่วนหนึ่งคือ Smart Care ที่ผมว่าไปครับว่า Smart Care เนี่ยนะครับจะเป็นอุปกรณ์นะครับที่ติดตั้งอยู่ในบริเวณบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตาม ทีวีนะครับหรือว่าตามปลั๊กไฟนะครับ หรือว่าตามประตูห้องน้ำประตูบ้านประตูรีโมทเป็นต้นนะครับผม อีกส่วนหนึ่งก็คือ Smart Sensor Smart Sensor นี่เป็นอุปกรณ์ครับผมที่ในช่วยในเรื่องของการเซ็นเซอร์ตรวจจับนะครับเช่นสมมุติตอนกลางคืนครับ ไฟมืดดับสนิทหมด ถ้าเกิดว่ามีเงานะครับเดินผ่านตัว Smart Sensor เหล่านี้อุปกรณ์เหล่านี้ครับก็จะส่งสัญญาณครับกลับไปหาตัว Smart Device ของเรา แล้วก็เหมือนบางทีครับอาจจะติดต่อไปถึงสถานีตำรวจเลยก็ได้นะครับ ทั้ง สาม ส่วนนี้ครับเป็นองค์ประกอบของ Smart Home ดังนั้นคำว่า Smart Home ครับมันคือระบบบ้านอัจฉริยะที่ควบคุม control นะครับทุกๆอย่างด้วยเทคโนโลยีด้วยอินเทอร์เน็ตครับผม ในส่วนของตัวอย่างนะครับของอุปกรณ์ smart home มีอะไรบ้างครับ เช่นประตูอัจฉริยะนะครับ ประตูเปิดปิดอัจฉริยะ โซฟาอัจฉริยะนะครับ ตู้เย็นอัจฉริยะนะครับ หรือแม้กระทั่งเป็น robot นะครับ เป็นหุ่นยนต์ที่ประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศอเมริกาค่อนข้างจะใช้กันคือเรื่องของการใช้ หุ่นยนต์นะครับในการดูดฝุ่นหรือว่าในการดูแลความสะอาดในบ้านนะครับ อันนี้คืออันนี้ครับเป็นแนวโน้มนะครับ แต่ละทวีป ถ้าเกิดต้องแบ่งละประเทศไหนนะที่มีการใช้ smart home ได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับเขาพบว่าในทวีปอเมริกากับทวีปยุโรปครับมีการใช้ smart home เป็นอันดับหนึ่ง นะครับ ส่วนอันดับ สุดท้ายคืออันดับของเอเชียของเราครับมีการใช้อย่างน้อยที่สุดนะครับ ก็คืออาจจะต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยทางสังคม ปัจจัยทางเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆด้วยนะครับเขามีการจัดอันดับครับว่าเอออุปกรณ์ใน smart home นะครับในประเทศไหนบ้างที่มีการใช้มากที่สุดครับหนึ่งคืออเมริกาครับผมสองคืออังกฤษสามคือญี่ปุ่นค่อนข้างจะสอดคล้องกับในเรื่องของความเป็นมหาอำนาจทางทางทางวัตถุนิยมนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับนี่คือสำหรับบ้านเราครับคุณครูครับบ้านเราเองนะครับปัจจุบันนี้ smart home อาจจะไม่ค่อยมีอิทธิพลเท่าไหร่ แต่ว่าเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับปัจจุบันจะเห็นได้ว่าเช่นการใช้ทีวีนะครับการใช้ในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับเซ็นเซอร์ตรวจ กล้องบันทึกวงจรปิดนะครับหรือว่าที่กำลังฮิตอยู่เลยคือเรื่องของการใช้เครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะนะครับ ต่อไปเรามาดูกันบ้างครับว่า smart ใน ซี เอ็ม ยู ของเรานะครับเมื่อกี้ พูดถึงในเรื่องระดับประเทศไปเนาะนี่ผมยกยกตัวอย่างครับในเรื่องของการของมหาลัยเชียงใหม่นะครับที่เราใช้หลักของการอัจฉริยะนะครับการใช้เทคโนโลยีการใช้อินเทอร์เน็ตครับเข้ามาเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการรักษาความปลอดภัย หรือว่าความเป็นอยู่ของบุคลากรและนักศึกษาในมหาวิทยาลัยนะครับ เราจะมีระบบนะครับที่ control ดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้กล้องวงจรปิดไฟฟ้านะครับ การบันทึก การเข้าออกระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ในเรื่องของการเข้าประตูนะครับ เข้าประตูมหาวิทยาลัยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งครับคุณครูที่ปัจจุบันนี้โควิดค่อนข้างจะมี มีผลกระทบกับการเรียนการสอนและกับคุณครูค่อนข้างจะมากนะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับได้พัฒนาแอปพลิเคชันมาหนึ่งแอปครับเพื่อดูแลบุคลากรและนักศึกษานะครับมีการติดตามครับถึงอาการถ้าใครผิดปกติครับตัวแอปพลิเคชันตรงนี้ครับจะสามารถส่งข้อมูลนะครับมายังฐานข้อมูลทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทันทีเลยนั้นระบบเหล่านี้ครับมันจะทำให้ช่วยอำนวยความสะดวกในการดูแลนะครับความปลอดภัยของบุคลากรและก็นักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับในเรื่องของ การอาศัยอยู่ในหอพักของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับทุกๆคนนะครับนักศึกษาจะต้องลงทะเบียนครับผ่านเว็บไซต์นะครับแล้วจะมีการบันทึกข้อมูลไว้ในคลังข้อมูลนะครับของทะเบียนราษฎร์ของผู้อาศัยอยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับดังนั้นครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าการออกนะครับหรือว่าการ อาการไม่สบายต่างๆนะครับเราจะมีในเรื่องของการ record ข้อมูลอยู่ในคลาวด์นะครับนั้นเราจะมีสถิติข้อมูลค่อนข้างเป็น Big Data ครับในการดูแลนักศึกษาที่อยู่ในในบริเวณมหาวิทยาลัยนะครับให้มีความปลอดภัยมากที่สุดนะครับผม อีกส่วนหนึ่งครับที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่สำหรับเรานะครับเมื่อก่อนการเข้ามหาวิทยาลัยครับหรือว่าการเข้าในโรงเรียนเนี่ยต้องแลกบัตรประชาชนนะครับปัจจุบันนี้ครับมช.ปรับเปลี่ยนนะครับเป็นการเข้า ออกมหาวิทยาลัยเนี่ยแบบอัตโนมัตินะครับมีการบันทึกภาพนะครับเราผ่านเข้าไปในมหาวิทยาลัยประตูมหาวิทยาลัยครับระบบจะเซ็นเซอร์ตัวสแกน ป้ายป้ายป้ายรถนะครับรูปรถนะครับแล้วก็บันทึกเวลาการเข้าและการออกนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาความปลอดภัยที่ใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตมาเกี่ยวข้องครับผม อันนี้นะครับพอมองสเกลแค่มานิดนึงครับปัจจุบันนี้นะครับศึกษาศาสตร์มช.ของเรานะครับพัฒนาโรงเรียนเป็นโรงเรียนสาธิตนะครับสำหรับประถมและอนุบาล ตอนนี้ครับต้องยอมรับว่าการดูแลสุขภาพของบุตรหลานก็เป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับดังนั้นระบบการดูแลครับและติดตามนะครับสุขภาพของน้องๆชั้นประถมและประถมวัยเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะครับทางศึกษาศาสตร์มช.เรานะครับก็ได้มีในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับติดตามและผู้ปกครองครับสามารถออเดอร์อาหารได้ล่วงหน้าหนึ่ง หนึ่งสัปดาห์ก่อนการมาเรียนนะครับนั้นผู้ปกครองครับสามารถวางเมนูอาหารครับว่าเอช่วงบ่ายที่นักเรียนอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยต้องการให้รับคาร์โบไฮเดรตเท่าไรผักเท่าไรโปรตีนเท่าไรนะครับเหล่านี้ครับล้วนเป็นตัวอย่างของการใช้ Internet of Things กับเทคโนโลยีครับมาเกี่ยวข้องกับการความเป็นอยู่ของเรานะครับมาทำให้ความเป็นอยู่ของเราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นควบคู่ไปกับการมีสุขภาพที่ดีนะครับผมอันนี้แหละครับก็เป็นในเรื่องของการออก Smart Living นะครับผมในส่วนของ Smart Living ครับก็จะเชื่อมโยงไปถึงในเรื่องของ Smart Community นะครับ Smart Community ครับก็คือในเรื่องของชุมชนอัจฉริยะ จากหน่วยคนในบ้านนะครับหลายๆบ้านป๊บก็รวมเป็นชุมชนครับดังนั้นเมื่อทุกๆบ้านครับมีความเป็นอัจฉริยะนะครับเราก็จะสามารถยกระดับขึ้นมาเป็นชุมชนอัจฉริยะได้ครับในส่วนของความเป็นชุมชนอัจฉริยะนั้นนะครับเขาบอกว่าจะต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบสำคัญสำคัญครับอยู่เจ็ด เจ็ดด้านนะครับใหญ่ๆเมืองไหนบ้างนะที่จะเป็นเมืองอัจฉริยะนะครับจะต้องมีทั้งหมดอยู่เจ็ดด้านครับหนึ่งจะต้องมีการสัญจรอัจฉริยะครับผม สองจะต้องมีเศรษฐกิจอัจฉริยะครับสามจะต้องมีการปกครองอัจฉริยะนะครับสี่จะต้องมีอาคารอัจฉริยะครับห้าต้องมีพลังงานอัจฉริยะครับหกต้องมีสิ่งแวดล้อมอัจฉริยะและสุดท้ายครับต้องมีชุมชนอัจฉริยะเอ๊ะแล้วชุมชนอัจฉริยะเนี่ยจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าองค์ประกอบนะครับที่จะวัดว่า ประเทศไหนนะที่มีเมืองอัจฉริยะนะครับเขาจะดูปัจจัยสำคัญสำคัญอยู่สามองค์ประกอบสามปัจจัยด้วยกันนะครับหนึ่งเขาดูจากวิสัยทัศน์และการต่อยอดของผู้นำเขาว่ามีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาอินเทอร์เน็ตและพัฒนาเทคโนโลยีไปในทิศทางไหนนะครับสองครับเขาดูแนวโน้มในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ว่ามีความต่อเนื่อง คงที่มากแค่ไหน สามครับเขาจะดูว่าความมีเสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยมีความเข้มแข็งทางการเมืองมากน้อยแค่ไหน ทั้งสามปัจจัยนี้ครับจะเป็นตัว สำคัญในการขับเคลื่อนให้เมืองใดเมืองหนึ่งเนี่ยเป็นชุมชนอัจฉริยะนะครับ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาครับมีการจัดลำดับนะครับประเทศที่มีเมืองอัจฉริยะนะครับพบว่าอันดับที่หนึ่งครับคือสิงคโปร์นะครับอันดับที่สองครับคือฟินแลนด์ อันดับที่สามคือสวิตเซอร์แลนด์นะครับส่วนประเทศไทยของเราครับกรุงเทพอยู่ในอันดับที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ในโลกตอนมีประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ประเทศนะครับก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่มากไม่น้อยนะครับเรามาดูครับว่าทำไมสิงคโปร์ถึงเป็นเมืองอัจฉริยะอันดับที่หนึ่งครับเพราะว่าสิงคโปร์มีอะไรหลายๆอย่างที่หลายๆประเทศอาจจะยังไม่มีครับยกตัวอย่างเช่นครับเขามีรถยนต์นะครับที่ไม่มีผู้ขับนะครับเป็น smart taxi นะครับขับแล้วก็นำทางโดยระบบ จี พี เอส ซึ่งค่อนข้างล้ำสมัยมากนะครับผู้โดยสารสามารถกดเส้นทางนะครับผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็สามารถเดินทางนะครับไปโดยรถอัจฉริยะได้ทันทีเลยนะครับหรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยครับมีการใช้การบังคับโดรนนะครับผ่านอินเทอร์เน็ต หรือว่ามีหุ่นยนต์ครับที่จะตระเวนรอบๆเมืองนะครับดูว่าความปลอดภัยของคนในเมืองเป็นยังไงนะครับ สามสี่ ส่วนนะครับเป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่าสิงคโปร์มีการใช้ Internet of Things และก็เทคโนโลยีอย่างแพร่หลายครับผม อีกส่วนหนึ่งครับเป็นประเทศเช่นประเทศสเปนครับเป็นเมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปนนะครับมีถังขยะอัจฉริยะครับถ้าเมื่อไหร่ที่ถังขยะเต็มนะครับก็ระบบก็จะส่งสัญญาณนะครับกลับไปที่สาธาร หน่วยในการดูแลรักษาความสะอาดให้มาเก็บขยะออกไปนะครับหรือว่าใครทิ้งขยะไม่ถูกต้องตามถังนะครับระบบก็จะแจ้งเตือนออกมานี่เป็นการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับในการควบคุมดูแลความสะอาดภายในเมืองครับผม อ่านะครับเขาบอกว่านะครับระบบ Smart Community เนี่ยต้องประกอบด้วยอะไรบ้างประกอบด้วยอันที่หนึ่งเลยครับในเรื่องของบ้านเมืองจะต้องมีเทคโนโลยีจะต้องมีพลังงานครับที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับผมระบบไฟฟ้าเปิดปิดระบบไฟฟ้าเนี่ยผ่านระบบเซ็นเซอร์นะครับมีการใช้ไฟในบ้านมีการใช้วงจรปิดผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะครับหรือว่าระบบสาธารณะเนี่ยมีการใช้แอปพลิเคชันหรือว่าอินเทอร์เน็ตในการดูนะครับว่ารถลาเราไปถึงไหนแล้วรถบัสที่เราจะขึ้นไปสู่สิ่งสายไหนแล้วเป็นต้นนะครับอันนี้คือระบบควบคุมทั้งหมดด้วยความเป็นอินเทอร์เน็ตแล้วก็เทคโนโลยีครับมันจะเป็นตัวสะท้อนถึงความเป็นอัจฉริยะในชุมชนชุมชนนั้นๆครับผม อีกส่วนหนึ่งนะครับเรามามองใกล้อีกนิดนึงครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานะครับอยากนำเสนอว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราเป็นชุมชนที่ค่อนข้างจะไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับแต่เรามีศูนย์การจัดการเมืองอัจฉริยะอย่างชัดเจนนะครับนั้นทุกๆอย่างครับเรามีวิสัยทัศน์ในการวางแผนการไม่ว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับการขับเคลื่อนความรู้วิชาการการดูแลรักษาความปลอดภัยของบุคลากรและนักศึกษานะครับเราจะมีศูนย์อัจฉริยะเนี่ยในการควบคุมดูแลทั้งหมดนะครับดังนั้นครับง่ายๆเลยครับทุกท่านครับเราจะมีระบบยกตัวอย่างเช่นการดูแลความปลอดภัยนะครับโดยอัจฉริยะนะครับการมี เขาเรียกว่าอะไรครับการใช้ไฟใช้น้ำนะครับหรือว่าการใช้รถไฟฟ้านะครับที่เป็นพลังงานสะอาดในการขนส่งในมหาวิทยาลัยครับมีระบบ Security นะครับมีกล้องวงจรปิดที่สามารถเป็นบันทึกตรวจจับถึงเซ็นเซอร์นะครับความแตกต่างความผิดปกติของแต่ละมุมแต่ละจุด ในมหาวิทยาลัยได้อย่างชัดเจนนะครับผม อีกส่วนหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นเหมือนกันครับเป็นตัวอย่างง่ายๆเช่นปัจจุบันนี้นะครับในมหาวิทยาลัยของเราเราจะพัฒนาเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวนั้นเราอยากให้นักศึกษาและบุคลากรนะครับลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลครับนั้นเราจะมีรถสาธารณะซึ่งเราเรียกว่าเราเรียกว่ารถม่วงครับผมรถม่วงตัวนี้นะครับจะเป็นรถที่ใช้พลังงานสะอาดครับและเป็นรถไฟฟ้านะครับที่เราสามารถที่จะตรวจสอบครับ เขาเรียกว่าตรวจสอบเวลาของการเดินทางนะครับจำนวนที่นั่งที่ว่างนะครับจำนวนที่นั่งที่สามารถขึ้นได้อยู่นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปยืนรอไม่ว่าจะฝนตกฟ้าร้อนนะครับเราสามารถที่จะดูว่ารถแค่ถึงครบแล้วเราค่อยมาที่ที่สถานีได้เลยผ่านแอปพลิเคชันในมือถือครับผม อีกส่วนหนึ่งครับปัจจุบันนี้เราร่วมมือกับ ทางกระทรวงพลังงานนะครับแล้วก็เชียงใหม่ของเรานะครับพัฒนาเป็นพื้นที่จอดรถอัจฉริยะนะครับเพื่อตรวจจับว่าการจอดรถตัวนี้นะครับจอดรถในที่ห้ามจอดหรือเปล่าจอดรถในที่ทับซ้อนหรือเปล่าหรือว่าเราจอดรถบริเวณการจอดรถของเราเนี่ยยังมีว่างสำหรับการจอดรถหรือเปล่าซึ่งแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันเหล่านี้ครับมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยในการอำนวยความสะดวกบางทีเราไม่ต้องไปวนหาแล้วครับว่าเอ๊ในจุดจุดนี้บริเวณที่จะไปร้านอาหารก็จะไปนะครับมันมีที่นั่งว่าเออที่จอดรถว่างอยู่หรือเปล่านะครับผมด้วยนี่คือเอาความสะดวกให้กับคนขับรถครับ อ่าอีกส่วนหนึ่งครับในส่วนของมหาลัยเชียงใหม่นะครับของศึกษาศาสตร์ของเราครับโรงเรียนสาธิตระดับอนุบาลครับอ่าอย่างที่ทราบกันดีครับว่าเมื่อก่อนเราให้น้องๆนะครับมายืนรอหน้าโรงเรียนและผู้ปกครองมารอรับเราพบว่ามีปัญหาหลายๆอย่างครับเช่นหนึ่งเรื่องความปลอดภัยนะครับของน้องๆหรือว่าสองทำให้เกิดมลพิษครับสามเขาเรียกว่าการจราจรติดขัดนะครับดังนั้นครับเราจึงพัฒนาตัว smart เขาเรียกว่าการขนส่งแบบ smart นะครับนั้นการจะรับนักเรียนบุตรหลานแต่ละคนนะครับเราสามารถที่จะแจ้งความประสงค์ระยะเวลาในการมารับนะครับผ่านแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันนั้นครับจะแจ้งมาถึงโรงเรียนนะครับแล้วก็มารับเป็นเวลาครับนั้นสิ่งเหล่านี้ครับจะทำให้ระบบการจัดการนะครับในโรงเรียนดีมากยิ่งขึ้นปราศจากความแออัดในโรงเรียนมลพิษนะครับในทางโรงเรียนก็จะน้อยลงนะครับผม อีกส่วนหนึ่งครับในเรื่องของการติดตามนะครับเมื่อนักเรียนครับเข้ามาในโรงเรียนแล้วนะครับเราจะมีกล้องวงจรปิดครับตรวจจับนะครับในเรื่องของเอ่อความภาคผู้ปกครองอยู่ที่บ้านอยากรู้ว่าเอ๊ะนักศึกษาของเรานักเรียนของเรานะครับทำอะไรอยู่ กินข้าวหรือยังเข้าโรงเรียนหรือยังนะครับเราจะมีในเรื่องของแอปพลิเคชันที่ส่งภาพถ่ายนะครับให้ผู้ปกครองได้ดูอย่างเรียลไทม์นะครับ
ระบบตรวจจับปริมาณ จราจรนะคะ ที่อาจารย์ท่านอาจารย์วาทิตกับหลาย ๆ ท่านทำอยู่ แล้วก็มีเรื่องตรวจจับความเร็วด้วยใช่ไหมคะอาจารย์หรือว่าอาจารย์สืบพูดเลยค่ะ งานวิจัยของอาจารย์ค่ะ
ครับใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องโครงการความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับที่ทางคณะวิศวะทำมาหลายปีแล้วครับก็เริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของการ ตรวจจับ ชนิดของรถนะครับคือทางทางด้านวิศวกรรมจราจรเรามีสาขานี้อยู่นะครับเขาต้องการจะทราบประเภทของรถที่วิ่งผ่านนะครับถนนในแต่ละวันมีรถอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อยากจะทราบความเร็วของรถนะครับเพื่อที่จะเอามาออกแบบระบบ ควบคุมการจราจรนะครับแล้วก็ที่มีปัญหามากๆเลยนะครับมีความเสียหายมากเลยก็คือเรื่องของอุบัติเหตุนะครับก็คือรถเนี่ยจะ มักจะ ผ่าไฟแดงนะครับเราก็เลย ทำโปรแกรมขึ้นมานะครับเพื่อที่จะตรวจจับอัตโนมัติเลยนะครับว่ารถคันไหนบ้างที่ วิ่งฝ่าไฟแดงแล้วก็ถ่ายป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็ส่งรูปรถที่กำลังทำความผิดให้ทาง ตำรวจนะครับออกใบสั่งก็ ปี ตั้งแต่เราเริ่มติดตั้งระบบนี้มาเนี่ยนะครับก็ไม่มีอุบัติเหตุรุนแรงหรือมีน้อยมากครับจากที่แต่เดิมเนี่ยมีเดือนหนึ่งหลายครั้งนะครับมีคนบาดเจ็บเสียชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับพอติดตั้งระบบนี้แล้วก็อุบัติเหตุลดลงน้อยนะครับผู้เสียชีวิตก็แทบจะไม่มีนะครับมีบาดเจ็บก็ยังมีมีการฝ่าอยู่บ้างแต่ว่าก็น้อยลงความรุนแรงก็ลดลงครับ ที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็คือเรื่องเรื่องไฟป่าเนี่ยครับก็คือเขาจะมีหอหอสังเกตการณ์นะครับซึ่งปกติก็จะใช้เจ้าหน้าที่ขึ้นไปประจำแล้วก็ ส่องกล้องนะครับส่องกล้องทางไกลนะครับดูว่ามีควันขึ้นมาจากจุดไหนก็จะแจ้งให้หน่วยหน่วยภาคพื้นเนี่ยนะครับเข้าไปดับทีนี้ก็แทนที่จะใช้คนเฝ้านะครับก็ใช้เอากล้องไปติดนะครับแล้วก็ใช้ระบบ เอ ไอ ตรวจจับนะครับคือถ้ามันเห็นเป็นกลุ่มควันหรือเห็นเป็นเป็นเปลวเพลิงขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะแจ้งเตือนให้เจ้าหน้าที่ทราบนะครับว่า บริเวณที่เจอเนี่ยอยู่ประมาณไหนนะครับก็จะทำให้สะดวกขึ้นนะครับเพราะว่ามันตรวจจับได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องใช้คนเฝ้านะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็น งานวิจัยของท่านอาจารย์ภานุพงศ์นะครับ ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือท่านได้รับการติดต่อจาก น่าจะเป็นกรมอุทยานนะครับอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาอ่างฤาไนนะครับคือเขามีปัญหาเรื่องช้างช้างป่านะครับเข้ามาเข้ามาใน บริเวณที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับทีนี้เขาอยากจะ ตรวจจับแล้วก็มีระบบเตือนนะครับคือระบบไล่ช้างนะครับพูดง่ายๆคือเขาจะเอาพวกพวกเสียงพวกอะไรพวกนี้ไปติดตั้งในทีนี้ มันจะต้องตรวจจับได้ก่อนว่าช้างเข้ามาในพื้นที่แล้วนะครับก็จะส่งเสียงไล่นะครับนี่ก็เป็น เป็นการใช้ เอ ไอ เข้ามา detect นะครับว่าเจอช้างเข้ามาในในในกล้องแล้วนะครับก็ให้เปิดระบบเสียงไล่นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้คืองานวิจัยใช้จริงใช่ไหมคะอาจารย์อ่า ใช้ร่วมกับซิมของ True มั้งคะถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็เก็บเป็น
ครับ
record ด้วยว่า
ใช่ครับ
ช้างปรากฏตัวที่ไหนใช่ไหมคะอาจารย์อ่าที่ไหนยังไง
ที่ไหนครับ ความถี่เท่าไหร่อะไรพวกนี้ครับ
อ่ามีมีทั้งพื้นที่แล้วก็มีทั้งมีมีทั้งรูปของช้างแล้วก็มีทั้งพิกัดของช้างด้วยนะคะว่าปรากฏตัวที่ไหนแล้วเขาก็นำข้อมูลมาวิเคราะห์ว่าอ๋อช้างฝูงนี้ฝูงนี้ชอบปรากฏตัวมักจะปรากฏตัวตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับใช่ครับ
อันนี้ก็คืองานวิจัยใช้จริงนะคะ
ทั้งหมดเหล่านี้ครับมันเป็นอินเทอร์เน็ตที่เกี่ยวข้องกับในชีวิตประจำวันของเราอย่างแท้จริงและเราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์สุรศักดิ์ครับในส่วนของ Internet of Things ในส่วนของ Smart Living แล้วก็ Smart Community มีเพียงเท่านี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพงษ์แจ้งอักษรนะซึ่งนะครับจะเห็นได้ว่าอาจารย์เดียนะครับผมนะครับได้แสดงให้เห็นนะครับ core concept นะครับหลักการหลักนะครับเกี่ยวกับลักษณะของ Smart Living กับ Smart Community นะครับแล้วก็มียกตัวอย่างประกอบของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ถ้าคุณครูนะครับนำบทเรียนเกี่ยวกับลักษณะของการดำรงชีวิตอัจฉริยะหรือชุมชนอัจฉริยะนะครับและนะครับหาตัวอย่างในชุมชนของท่านนะครับหรือว่าบริเวณใกล้โรงเรียนของท่านหรือว่าใช้โรงเรียนนะครับมาเป็นลักษณะนะครับเป็นตัวอย่างประกอบก็จะทำให้ผู้เรียนนะครับเกิดการเรียนรู้เข้าใจได้ ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับขอเชิญคุณสุวิชยานะครับจาก depa ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ทุกท่านนะคะ
ครับ
ขออนุญาตชี้แจงหลักเกณฑ์การขอรับเกียรติบัตรจากทาง depa นะคะเอ่อทางเราแล้วก็ทีมงานของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาจารย์จะนำบทเรียนนี้ไปใช้กับนักเรียนจริงนะคะ อย่างที่ได้ย้ำไปแล้วนะคะ แต่ว่าทางเราเนี่ยก็ไม่ได้บังคับนะคะ อาจารย์อาจารย์อาจจะเอ่อกรุณานำไปสอนเป็นออนไลน์ก็ได้ หรือว่าเป็น onsite ก็ได้เมื่ออาจารย์สามารถเปิดได้ได้ไปสอนในโรงเรียนแล้วนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าอาจารย์ท่านใดที่นำไปสอนนะคะ แล้วก็รวบรวมหลักฐานจัดส่งมาให้กับทาง depa นะคะ โดยหลักฐานที่เราอยากจะขอนะคะ ก็จะมีแค่รายชื่อนักเรียนนะคะ แล้วก็รูปภาพกิจกรรมห้องเรียนละหนึ่งรูปนะคะ แล้วก็จะส่งหลักฐานมาที่ทางลิงก์ที่ depa แจ้งไว้นะคะ ภายในวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ เดี๋ยวทาง depa ตรวจสอบเอกสาร แล้วก็จะดำเนินการออกประกาศนียบัตรดิจิทัลรับรองการผ่านเข้าอบรมให้กับอาจารย์ในวันนี้นะคะสำหรับการรวบรวมหลักฐานการสอนที่ส่งมากับทางให้กับทาง depa นะคะ อาจารย์ก็ก็ต้องขอชี้แจงอาจารย์ทุกคนว่าขอย้ำอีกครั้งนะคะ อันนี้เราเราไม่ได้บังคับนะคะ อันนี้ตามตามความสมัครใจนะคะ แต่ว่าทางเราเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาจารย์จะนำไปใช้สอนจริงในห้องเรียนนะคะ อาจารย์อาจจะส่งหลักฐานมาขอรับประกาศนียบัตรก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ส่งก็ได้นะคะ อาจารย์ แต่ว่าถ้าเกิดอาจารย์ส่งมาเนี่ยก็จะเป็น feedback ที่ดีให้กับทาง depa แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้จัดคอร์สดีๆแบบนี้ขึ้นอีกนะคะ ค่ะสำหรับการรวบรวมหลักฐานนะคะเอ่อ ต้องต้องขอเรียนอาจารย์ทุกท่านว่าขณะนี้เนี่ยมีผู้สนใจเข้าร่วมกับทาง depa เนี่ย เป็นหลักพันนะคะพันกว่าคนนะคะอาจารย์ เพราะฉะนั้นนะคะก็ขอรบกวนอาจารย์จะส่งหลักฐานการสอนนะคะ ตามแบบฟอร์มที่เรากำหนดนะคะ แบบฟอร์มการ report รายชื่อของนักเรียนนะคะ เรามีแบบฟอร์มให้อาจารย์ดาวน์โหลดอยู่ในแพ็กเกจที่อาจารย์อาจจะบางหลายท่านที่เปิดเข้าไปแล้วก็จะเห็นนะคะในไฟล์นั้นนะคะเอ่อทางเราเนี่ยจะจัดทำแบบฟอร์มให้ท่านรบกวนอาจารย์ใช้ pattern ตัวนี้นะคะ การตั้งชื่อไฟล์นะคะ เราก็มี pattern ให้อาจารย์นะคะ โดยการตั้งชื่อไฟล์เป็นชื่อโรงเรียนภาษาอังกฤษนะคะ underscore ชื่ออาจารย์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ชื่ออาจารย์ผู้สอนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ในไฟล์หนึ่งเนี่ยถ้าอาจารย์ไปสอนหลายห้องอาจารย์ก็รวบรวมมาได้ หนึ่งไฟล์นะคะ ในผู้สอนหนึ่งคนเนี่ยรวบรวมมาแค่หนึ่งไฟล์ก็พอนะคะ จะส่งมาให้เรานะคะ ที่จะต้องกำหนดแบบฟอร์ม แล้วก็กำหนดรูปแบบการตั้งชื่อไฟล์ให้อาจารย์ เพราะว่า เราเนี่ยจะนำไป run รายชื่อนักเรียนผ่านทางโปรแกรมนะคะ ไปประมวลผลผ่านทางโปรแกรมนะคะ ถ้าอาจารย์ใช้แบบฟอร์มผิดนะคะ มีการปรับเปลี่ยนแบบฟอร์มนะคะ ตั้งชื่อไม่ถูกต้องนะคะ รายชื่อของอาจารย์ก็อาจจะไม่ไม่เข้ามาอยู่ในฐานระบบของเราที่เราจะจัดส่งประกาศนียบัตรไปให้นะคะ แล้วก็ในลิงก์นะคะ อาจารย์จะให้รูปอาจารย์เนี่ยแนบรูปภาพกิจกรรมการสอน หนึ่งรูปภาพต่อห้องเรียนนะคะ สมมุติอาจารย์ไปสอนสามห้องเรียนเนี่ยอาจารย์ก็อาจจะแนบสามห้องนะคะ ถ้าสมมุติว่าอาจารย์ท่านใดสอนออนไลน์ก็ capture ภาพห้องเรียนการสอนออนไลน์ได้เลย แต่อาจารย์ห้องท่านใด มีการเปิดสอนแล้วในเป็นออฟไลน์เป็น onsite ได้แล้ว อาจารย์ก็ ถ่ายรูปในระหว่างกิจกรรมการสอนได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดสอนแบบ on demand อัดวิดีโอส่งไปให้นักเรียนดู อาจารย์ capture ไลน์ก็ได้นะไลน์กลุ่มนักเรียนหรือว่าช่องทางแอปพลิเคชันไหนก็ได้นะคะ ทาง depa ตรงนี้ไม่ได้จำกัดนะคะเราเราเชื่อใจว่าอาจารย์ที่ส่งรายชื่อนักเรียนมาให้เราจะนำไปสอนจริงนะคะ อาจารย์ อันนี้นะคะในในไฟล์นี้เดี๋ยวเราจะส่งให้อาจารย์อีกครั้งนะคะ ก็จะมีลิงก์ดาวน์โหลดแบบฟอร์มนะคะ ลิงก์ จัดส่งหลักฐานทางประกาศนียบัตรนะคะ อาจารย์ภายในวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ ค่ะ อาจารย์ทาง depa หมดคำชี้แจงแล้วค่ะ อาจารย์ขออนุญาตส่งไมค์กลับให้อาจารย์ต้อมค่ะ